นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยากติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิสุทธเย
สาธุสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ไปมาจอยผู้ยุ่ง
สาธุสาธุสาธุ เอาละครับท่านพระสงฆ์ก็สวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ต่อไปก็ จะได้มีการบทสวดแล้วก็ หอเสวัตศาลาการประเรียนนะครับ ประวันที่ห้าพระอุปคุตโอกาสวันนี้ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้โอกาสติดตามในวันนี้นะครับพร้อมกับในงานสรงน้ำกู่ของพระธาตุเนาะ สัทธาจักขุมังสัทธาเทวานาคามิติกาปุญญาโน อนุโมทันโตสุนันโตภนโตเทวา ธรรมนาจานาคาทินันโตยามโนกัมปลังตละเย จักุตาสิริพิจนาวลังกะปุปกาลันเทวา โมตันตุปุญญาวตนาเตเส ตัสสมาตงเหติอนุโมทนาสาตุภนโตเทวสังกายโยปังลังปุโมเตตาปัญโยนันดาวเกคงไข ทะเลแผ่เพื่อตาลายอากาศกว้างดวงจักรวาลในแผ่นแป ลงหุงเขตเล่าด่านลงเน อันอยู่ในนาทีอย่างน้ำพุทธเดือนทำสนะสเน ตนาตเจ้าในวันสัญญา ยอมสา สิบนิ้วตั้งวันเกี่ยวไก่เกษาคอไก่ทิศตะวันเดินยนต์เยี่ยมกราบวันเด อัญจุลีบิบาทไว้โมตนาสิวลาตกิยาตานแห่งผู้กตันลายที่ได้มาเมื่อตันในกาลวันนี้ยามนี้แล้วขอจงใส่ใจ จดเอาชื่ออีกเกียรไว้ใส่ในสุวรรณปัตตา ลาดล้างเงินลางคำนั้นมาถวายแก่พระเจ้าปณิโยสันเด่นทวน โยสันเนสิโนวรังโพธิมนเจ้าจุนตนนะหนไปนอกนั้นเรา ก็มามีมนต์ศรัทธาคานุปถากมีคณะกรรมการ
ครับส่วนในงานสรงน้ำกู่ครูบาคางเป็ดของเราในปีนี้ ผมในนามของผู้นำหมู่บ้าน ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ถึงนักศีลนักบุญที่เราที่เราได้มารวมแรงรวมใจกัน จัดทำงานมหรสพสมโภชงานสรงน้ำพระธาตุครูบาคางเป็ด ในสองสามวันนี้ ก็ลุล่วงไปโดยดีก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ในตัวนี้ปีหน้า ว่าใหม่เอาก็คอยจัดทำกันทำใหม่ เอาจะเอาอย่างไร ก็คอยอู่คอยปรึกษากันแหม นะครับ สำหรับปีนี้ ก็ผ่านไปแล้ว เอาก็ดีอกดีใจกันไป ได้ ได้สร้างบุญสร้างกุศล
เออถามน้องหอยไปตา
บุญเฮานะเฮาก็ได้ร่วมทำบุญ ครับอาการ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้มารวม เป็นเจ้าภาพสังกันนะครับ สำหรับเก้าอี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้ รวมกันเป็นเจ้าภาพเก้าอี้นะครับ เอาลงไปตั้งงานแม่ขาวก่อนครับพี่น้องเจ้าบ้านก่อนนะครับ กันเดียว <laughs>